สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ พร้อมคณะกรรมการบริหารมูลนิธิ และผู้เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เนื่องในโอกาสครบ หกสิบ ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์และพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเข็มเครื่องหมายมูลนิธิ เหรียญทองคำที่ระลึก และหนังสือที่ระลึกครบ หกสิบ ปี วันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิ จากนั้นพระราชทานเข็มเครื่องหมายมูลนิธิ แก่คณะกรรมการบริหารมูลนิธิ ผู้ราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิประจำจังหวัด เจ้าหน้าที่มูลนิธิที่ปฏิบัติงานเกิน สิบ ปี และพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติ แก่ผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนมูลนิธิ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า จากเหตุการณ์วาตภัย พายุโซนร้อนแฮเรียตที่พัดเข้าแหลมตะลุมพุก อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ความเร็วลมสูงสุดของพายุโซนร้อนแฮเรียต
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ซึ่งแรงพอที่จะกวาดเอาบ้านเรือนเกือบทั้งหมด หายไปในทะเลเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัย
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถานีวิทยุอส ประกาศเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์และสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยเมื่อนำเงินบริจาคไปช่วยเหลือประชาชนระยะแรกแล้วยังคงเหลือเงินสามล้านบาทจึงพระราชทานเงินเป็นทุนประเดิมก่อตั้งมูลนิธิและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก ชื่อมูลนิธิหมายความว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน ต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับมูลนิธิไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์และทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภกเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดการช่วยเหลือผู้ประสบภัยและพระราชทานแนวทางการปฏิบัติในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้เป็นระบบรวดเร็วและไม่ซ้ำซ้อน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบภัยพื้นที่ต่างๆให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบสาธารณภัยไปแล้วกว่า ห้า ล้านครอบครัวรวมกว่า สิบแปด ล้านคน ด้านการศึกษามีนักเรียนได้รับทุนการศึกษาพระราชทานเพื่อการสงเคราะห์ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด คน อันหนึ่งในโอกาสครบ หกสิบ ปีพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดทำเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลชนิดราคา ยี่สิบ บาทด้านหน้าเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้านหลังมีตราสัญลักษณ์มูลนิธิพร้อมข้อความแสดงการครบ หกสิบ ปี โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทความว่า มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ปฏิบัติบริหารงานเพื่อสนองและสืบสานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยดีตลอดมา การดำเนินงานของมูลนิธิที่ได้ให้ความช่วยเหลือทั้งระยะสั้นและระยะยาวแก่ผู้ประสบสาธารณภัยและผู้ได้รับผลกระทบนั้นมีผลสัมฤทธิ์เป็นที่ประจักษ์มาช้านานนับเป็นอนุสรณ์อันสำคัญของความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเสมอมาทุกท่านจึงควรจะได้ภูมิใจและร่วมกันปฏิบัติพัฒนางานของมูลนิธิให้ดำเนินก้าวหน้ายิ่งขึ้นสืบไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดศรีสะเกษ วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงสุประภาดาเกษมสันต์ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ซึ่งสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบเอ็ด จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นอนุสรณ์แด่ท่านผู้หญิงสุประภาดาเกษมสันต์อดีตราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากเฮลิคอปเตอร์ในขบวนเสด็จพระราชดำเนินประสบอุบัติเหตุตกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดนราธิวาส ในการนี้ทอดพระเนตรกิจกรรม หนึ่งร้อย ปีชาตกาลท่านผู้หญิงสุประภาดาเกษมสันต์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจัดกิจกรรมเพื่อสืบทอดเจตนารมณ์ของท่านผู้หญิงในการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยภูมิปัญญาไทยในการทอผ้าและปลูกหม่อนไหมมีการพัฒนาหลักสูตรเรื่องการทอผ้าไหมการจัดทำห้องเกียรติยศท่านผู้หญิง ในการนี้พระราชทานรางวัลการแข่งขันทักษะภาษาไทยรางวัลการประกวดสาวไหมและทอผ้าและรางวัลการประกวดครัวเรือนต้นแบบดีเด่น โอกาสนี้ทรงเปิดป้ายอาคารพระราชทานเป็นอาคารชั้นเดียวขนาดสี่ห้องเรียนภายในอาคารมีการจัดนิทรรศการหนึ่งร้อยปีชาตกาลท่านผู้หญิงสุประภาดาเกษมสันต์จัดแสดงประวัติและการถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท สามสิบสี่ ปีอาทิ ด้านงานส่วนพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้านการส่งเสริมศิลปาชีพด้านการสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์ ด้านการดำเนินโครงการตามพระราชดำริและการดำเนินงานของโรงเรียนอาทิผลการแข่งขันด้านทักษะภาษาไทยโครงการทายาทหม่อนไหมของโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์มีการขยายผลไปสู่หมู่บ้านในเขตบริการของโรงเรียนเพิ่มอีกสองกลุ่มในตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิง ทำให้มีสมาชิก สามร้อยสามสิบเก้า คนรวม แปด กลุ่มในพื้นที่ เจ็ด อำเภอ สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันสำนักงานเกษตรอำเภอกาบเชิงสนับสนุนการดำเนินงานอาทิวางแผนการผลิตมอบเมล็ดพันธุ์ผักและถ่ายทอดความรู้โดยมียุวเกษตรกรของโรงเรียนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมหลักทั้งการปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ที่ผ่านมากรมส่งเสริมวิชาการเกษตรได้สนับสนุนระบบส่งน้ำแบบสปริงเกอร์เพื่อการเกษตรในโรงเรียนด้วย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อช่วยเหลือราษฎรให้มีอาชีพทำกินต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานพระราชดำริให้เป็นหนึ่งในศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสกลนคร เป็นสถานที่สาธิตกิจกรรมด้านการเกษตร ปัจจุบันขยายผลไปสู่หมู่บ้านใกล้เคียงรวม ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน มีโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยติ๊กชู อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ส่งน้ำสนับสนุนภายในศูนย์ และเป็นแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค ให้แก่เกษตรกรใน สี่ ตำบล จากนั้นประทับรถรางพระที่นั่ง ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆ อาทิ การส่งเสริมการทำประมงในโรงเรียนและชุมชน จัดอบรมการเลี้ยงกบ เพาะกุ้งก้ามกราม รวมทั้งมอบชุดเพาะฟักพันธุ์ปลาเคลื่อนที่ แก่ชุมชนที่อยู่ห่างไกล มีแปลงสาธิตผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีการจัดทำจุดเรียนรู้เรื่องการใช้หญ้าแฝกเพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำ ด้านงานปศุสัตว์มีการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อคุณภาพดี พันธุ์ชาโรเล่ ส่วนงานอนุรักษ์มีการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง มีแปลงสาธิตธนาคารอาหารชุมชน มีโรงเรือนเพาะชำกล้าไม้แจกให้เกษตรกรอาทิ ลำไยพันธุ์อีดอ ยางพาราและกาแฟ จากนั้นเสด็จไปทรงเยี่ยมบ้านของนายเกษมศิลป์เสนาถเกษตรกรต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นที่ทำกิน สี่สิบ ไร่ เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเกษตรกรที่สนใจ จุดกิจกรรมวิชาการเกษตร มีการสาธิตการทำสารสกัดจากพืช มีการทดลองปลูกข้าวพันธุ์ขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ที่ทนต่อสภาพดินเค็มและดินเปรี้ยว ให้ผลผลิต สามร้อยหกสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ โอกาสนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์รูปกรูปี สัตว์สัญลักษณ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษเพื่อพระราชทานเป็นตราสัญลักษณ์ประจำศูนย์ และเชิญไปเป็นตราผลิตภัณฑ์ และบรรจุภัณฑ์ต่างๆของศูนย์ต่อไป ปัจจุบันศูนย์ได้บูรณาการความร่วมมือร่วมกับ สิบสี่ หน่วยงาน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาดูงาน มีกลุ่มโรงเรียนต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนการขยายผลสู่ชุมชนอาทิ กลุ่มโครงการธนาคารหมูหลุม กลุ่มเลี้ยงผึ้งโพรง ทำให้ราษฎรตามแนวชายแดนมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น โอกาสนี้มีพระราชดำรัสชื่นชมการปฏิบัติงานที่ดำเนินการได้อย่างครบถ้วน พร้อมพระราชทานกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ ขอให้ภาคภูมิใจในผลงานของตน ทำให้สืบทอดอย่างยั่งยืน ได้ใช้ความรู้จากส่วนนี้เพื่อดูแลตนเองและสังคมต่อไป
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงหารือแนวทางความร่วมมือทางวิชาการกับผู้บริหารระดับสูงขององค์การอนามัยโลก ในฐานะที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสี่ นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังอาคารที่ทำการองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิส โดยมีนางสุภัตราศรีไมตรีพิทักษ์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา นายรองวุฒิวีรบุตร อัครราชทูตรองผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติณนครเจนีวา พร้อมด้วยดรเทรสดรอส แอดฮานอม เกรเบเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้พระราชทานพระอนุญาตให้ผู้บริหารระดับสูง และคณะเจ้าหน้าที่ขององค์การอนามัยโลกเฝ้าฉายพระรูปด้วย จากนั้นทรงเข้าร่วมการประชุมหารือ แนวทางความร่วมมือทางวิชาการ ด้านพิษวิทยา อนามัยสิ่งแวดล้อม ความปลอดภัยของสารเคมี และแนวทางการป้องกันและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า ตลอดจนทบทวนการดำเนินงานที่ผ่านมา ระหว่างองค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ กับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ หรือ ซี อาร์ ไอ ที่มีฐานะเป็นศูนย์ความร่วมมือด้านการพัฒนาศักยภาพด้านบุคลากร และงานวิจัยด้านวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยาขององค์การอนามัยโลก โอกาสนี้ ดรเทสดรอส แอดฮานอม เกรเบเยซุส ผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลก กล่าวถวายการต้อนรับ ซึ่งทางองค์การอนามัยโลกรู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูง ที่ศาสตราจารย์ ดรสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จมาทรงร่วมหารือด้วยพระองค์เองในครั้งนี้ และได้กล่าวว่าองค์การอนามัยโลกรู้สึกสำนึกในพระกรุณาธิคุณ ที่ทรงงานร่วมกับองค์การอนามัยโลกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพอนามัยต่างๆ อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อประชากรทั่ว โลก
This means that people are exposed to many more chemicals every day, including vulnerable populations such as children. That's why W H O is so grateful to the work of the Chulabhorn Research Institute and the strong leadership of uh, Her Royal Highness Professor Doctor Princess uh, Chulabhorn Mahidol. Your commitment to save lives and promote health, including through applying science, is remarkable, in particular with respect to children and more specifically to building capacities at country level.
The Chulabhorn Research Institute uh, is in fact one of the longest serving W H O collaborating centers, and it's a privilege uh, for us. The scientific contributions from the C R I and Her Royal Highness have heightened W H O's work to improve environmental health and the control of uh, human rabies.
ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีได้ทรงดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกับองค์การอนามัยโลกนับตั้งแต่ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งจากผลงานที่ได้ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องทำให้องค์การอนามัยโลกแต่งตั้งให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ความร่วมมือดังกล่าว ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงตระหนักถึงผลกระทบจากการสัมผัสสารเคมีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมจึงทรงมีพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ดำเนินโครงการวิจัยและวิชาการเพื่อช่วยเหลือพัฒนาบุคลากรให้แก่หน่วยงานภาครัฐและสถาบันการศึกษาหลักของประเทศไทยพร้อมได้ขยายความร่วมมือไปยังประเทศกำลังพัฒนาโดยได้รับทุนสนับสนุนการดำเนินการจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยการจัดฝึกอบรมองค์ความรู้ด้านพิษวิทยาอนามัยสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยของสารเคมีจนประสบผลสำเร็จเป็นที่ยอมรับในระดับสากล
To assist W H O
โอกาสนี้ทรง
to promote and conduct
บรรยายสรุปกิจกรรมความร่วมมือในด้านต่างๆซึ่งนอกจากผลงานวิจัยที่โดดเด่นสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ยังได้จัดฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรด้านความปลอดภัยของสารเคมีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาอย่างต่อเนื่องปีพุทธศักราช
Benefit from access to training provided
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
on subject
ได้จัดหลักสูตรฝึกอบรมสาม
matter, including
หลักสูตรที่กรุงเทพมหานคร
the use of W H O
โดยทุนสนับสนุนจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ
material. twenty-six
มีผู้เข้าร่วมจำนวน
participants
หกสิบห้าคน
from thirteen countries, a total of seven
จากประเทศต่างๆ ในภูมิภาคอาทิ
participants
สาธารณรัฐ อินเดีย
from five.
สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
The first was twenty-six
ราชอาณาจักรภูฏาน สาธารณรัฐอินโดนีเซีย
participants from various
สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล
training in Bangkok
และสาธารณรัฐฟิลิปปินส์
on
ซึ่งผู้เข้ารับการฝึกอบรมส่วนหนึ่งได้รับการคัดเลือกจากองค์การอนามัยโลกโดยผ่านเครือข่ายที่องค์การอนามัยโลกตั้งขึ้นและอีกส่วนหนึ่งสมัครโดยตรงที่สถาบันวิจัย
environment. The aforementioned E D L T on risk assessment
จุฬาภรณ์เป็นการสนับสนุนให้นักศึกษา นักวิจัย
and risk on the slide.
และนักวิชาการทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เข้าร่วมอบรมและสามารถนำความรู้กลับไปถ่ายทอด
In the Hamiltonian community living around December
พัฒนากำลังคนภายในประเทศได้
two thousand.
ยิ่งไปกว่านั้นยังได้ดำเนินงานให้ความช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งยังขาดแคลนบุคลากรดังกล่าว โดยการจัดฝึกอบรมในประเทศที่มาขอความร่วมมือ ส่งผลให้ประเทศไทยเป็นผู้นำการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ด้านพิษวิทยา อนามัยสิ่งแวดล้อม และการป้องกันความเสี่ยงจากสารเคมี ในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ สำหรับปีนี้ได้จัดฝึกอบรม ณ กรุงอุลานบาตอร์ ประเทศมองโกเลีย เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร และทรงร่วมเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ ในหัวข้อการได้รับสัมผัสสารเคมี และผลกระทบของสารเคมีที่ส่งผลต่อสุขภาพ พระราชทานแก่บุคลากรภาครัฐ อาจารย์และนักศึกษา ซึ่งผู้เข้าอบรมสามารถประยุกต์ใช้ความรู้บริหารจัดการสารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย
The first was an in-country training course on environmental toxicology in Ulaanbaatar, Mongolia, in June, attended by forty-six participants from various governmental research and academic institutions in the country in the area of public health and environmental chemical analysis. The second was training course in Bangkok on environmental toxicology and health in June and July, attended by thirty-seven participants from nineteen countries. Two further have been scheduled for this year, including the annual training course on environmental health risk assessment and management of toxic chemicals.
นอกจากนี้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ยังได้พัฒนาสื่อการเรียนการสอนทางไกล ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดี แอล ที ด้านการประเมินและบริหารจัดการความเสี่ยงจากการใช้สารเคมี เพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่บุคลากรในวงกว้าง สนับสนุนการสร้างความตระหนักถึงพิษภัยสารเคมีและวิธีการป้องกัน การนี้ ดอกเตอร์มาเรียเนรา ผู้อำนวยการฝ่ายสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การอนามัยโลก กล่าวชื่นชมกิจกรรมความร่วมมือของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่มุ่งศึกษาผลกระทบของสารเคมีต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ และให้ความสำคัญถึงความจำเป็นในการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งองค์การอนามัยโลกได้ขอให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมกันดำเนินงานต่อไป
Maybe one, but we have now a big network of centers, of research institutions that are working on risk assessment of chemicals. And of course, I'm very pleased to, to, to uh, acknowledge the, the strong collaboration of the Chulabhorn Center as one of the uh, members of this risk assessment network. Of course, the training, the capacity building, all these activities that we need to do in preparation from the chemical incidents or in preparation of having more research, more knowledge uh, to respond to this big challenge represented by chemicals. And uh, this is,
ผล จากความร่วมมือการดำเนินงาน
I think, one of the biggest upstairs as well that uh, the
ตามพระนโยบาย ของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระ
is properly recycled, and not only the tip of those things.
ศรีสว่างค วัฒนวรขัตติยราชนารี
One of them,
ยังทำให้ประเทศต่างๆ
we have these mountains of electronic waste, all of our that is not
หันมาให้ ความสนใจและ เล็งเห็นถึงความจำเป็น ที่จะต้องช่วยกันจัดการ
uh, polluted by tons.
ลดระดับสารพิษในสิ่งแวดล้อมซึ่งมีผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ หอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐม ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสองคนและมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม สามพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในการเป็นสถาบันการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพและพัฒนาท้องถิ่นสร้างภูมิคุ้มกันให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยดำเนินงานผ่านโครงการต่างๆอาทิโครงการวิศวกรสังคมเพื่อสร้างชุมชนเข้มแข็งและสร้างเสริมสมรรถนะผู้เรียนให้สมบูรณ์โครงการส่งเสริมความรักสามัคคีความมีระเบียบวินัยเข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นภายใต้พื้นฐานของสังคมประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตและยกระดับรายได้ให้กับคนในชุมชนฐานราก
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบรอบ หกสิบ ปี วันนี้ที่ห้องมหาจักรีวิทยาประสิทธิ์ อาคาร หกศูนย์สี่ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สำนักพระราชวังสนามเสือป่านายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี นายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ เป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครบรอบ หกสิบ ปี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานกำเนิดมูลนิธิเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า จากมหาวาตภัยที่แหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้สนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบสาธารณภัยและให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษา โดยการมอบทุนพระราชทานแก่นักเรียนกำพร้าที่ครอบครัวประสบสาธารณภัยให้สามารถเล่าเรียนจนจบการศึกษาระดับสูงสุด ส่วนนักเรียนที่มีผลการเรียนดีสามารถศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาโดยมีนักเรียนที่ได้รับทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหก รวม สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย โอกาสนี้มอบรางวัลพระราชทานแก่นักเรียนทุนพระราชทานที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีได้รับปริญญาเกียรตินิยมจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รายและมอบทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์แก่นักเรียนทุนพระราชทานที่กำลังศึกษาระดับอุดมศึกษาจำนวน ห้าสิบเจ็ด ราย
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณธนสรอมาตยกุลดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ